วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
กระผมพันตำรวจโทนาทีทนดีลกสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบุคโลเป็นผู้บังคับกองเกียรติยศได้นำกำลังพลมาเข้าที่รวมพลเพื่อกระทำพิธีรับส่งมอบหน้าที่ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาล8ยอดกำลังประกอบด้วยรองผู้บังคับการผู้กำกับการข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล8อนุกตลกตลสน มีจำนวนยอด167นายครับ
เรียนพลตำรวจตรีโชคชัย งามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 137 ตอนพิเศษ 223 ง ลงวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2563 แต่งตั้งให้พลตำรวจตรีโชคชัย งามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เป็นต้นไปนั้น
โดยเชิญธงจะมอบธงให้กับพันตำรวจเอกเศรษฐศักดิ์ยิ้มเจริญรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 เพื่อจะมอบธง ให้กับผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ต่อไปส่งต่อให้กับหมู่เชิญธงไปประจำหน้าที่ตั้งต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
หมู่ธง หน้าเดิน เรียนท่านประธานอนุกรรมการตรวจสอบและติดตาม การบริหารงานตำรวจ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจทุกสถานี ท่านรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการ และเพื่อนข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ทุกท่านให้เกียรติเสียสละเวลามาต้อนรับ กับผมอย่างอบอุ่นในวันนี้ ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผม มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการ ตำรวจนครบาล 8 ผมรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงาน กับเพื่อนข้าราชการตำรวจ และภาคกตตรที่ปรึกษาของกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 อีกครั้ง
กัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ขอกราบเรียนเชิญครับ
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยน
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
<laughs>